พี จี ราชินีสล็อตตัวแม่มาเองมาแล้วจ้า คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบแปด ปีเนี่ย ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบทุกกรณีนะจ๊ะ
แล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่น้องชอบใส่ มากับทุนสองหมื่นหนึ่งพัน เบ็ดไปเลยเกมไก่ชนจ้า จ้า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  ขอเบาๆก่อนนะที่สี่สิบบาท เดี๋ยวตังหมดไอ ขอเอาที่สี่สิบบาทก่อนนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ที่เข้ามาดูคลิปนะจ๊ะของ พี จี ราชินีสล็อตแล้วก็ขอก็อโหสิกรรมเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะจ๊ะ เมื่อกี้เปิดคลิปมาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ว่า เขาบอกว่าลองพากเป็นน้องโอลีฟขายโตเกียวดู แล้วก็ยังแบบว่าลองวังดูมองเราก็ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ โอเคพักผ่อนก่อนจ้ะ ขอแนะนำเกมใหม่ พี จี นะ เกมไก่ชนก็ได้รับกระแสมาจากเพื่อนๆในกลุ่มสล็อตต่างๆใน Facebook อะนะคะว่าเออเกมเนี้ยเขาเรียกว่าเกมไก่ต้มนะ ไม่ใช่เกมไก่ชน เพราะว่าเล่นทีไรก็เกลือไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวก็เลยวันนี้ก็เลยเอาทุนมาเยอะเลยเอามาสักสองหมื่น สองหมื่นกว่าๆเอาจะได้มีเวลาจะได้มีเวลาปั่นหน่อยเผื่อว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เกลือแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการปั่นนิดนึงก็เลยเอาทุนมาใส่ไว้เลยนะจ๊ะไปให้ถึงตรงนั้นนะอืม ต้องลบคำสบประมาทให้ได้ คำสบประมาทอะไรก่อนงงก่อนงงแล้วหนึ่ง เอา เกมนี้เป็นเป็นเกมที่แบบว่า มีช่องเยอะแยะไปหมดเลยมีกี่แถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีตั้งหกเพลาเนี่ยแล้วก็ช่องนี่ก็มีเยอะ เออ ช่องเยอะมากแล้วก็มีตัว Y ที่ว่าเห็นไหมเมื่อกี้ตัว Y มันจะลงมามีเลขกำกับนั่นก็คือหมายความว่าตราบใดที่เรายังปั่นเข้าลายอยู่ มันก็จะยังอยู่ตรงนั้นน่ะ จนกว่าเราจะ ปั่นไม่เข้าแล้วมันก็จะหายไปแล้วก็โอเคเริ่มต้นกันใหม่ เท่านั้นเองไม่มีตัวคูณนะในระหว่างในระหว่างหมุนปกติจะมีแค่ตัว Y เป็นจำนวนที่ให้มานี่ไงนี่ไง เนี่ยเห็นไหม มี Y สองก็คือจะอยู่ตรงนั้นสองตัว แต่ Y มันจะไม่ยาวขยายเหมือนเกมแบบ เหมือนเกมอะไรนะตลาดน้ำอ่ะ Y มันจะเป็นช่องแค่นั้นแหละช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันทุกแถว มาลุ้นให้มันเข้าฟรีอุ้ย สามตัวใช่ไหม สามหรือสี่วะ สามแหละ จำไม่ได้แล้ว คุณพระคุณเจ้า โอ้ ลงมาสิ แล้วทีนี้ฉันก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้สามตัวหรือสี่ตัวอ่ะ เดี๋ยวว่ากันใหม่ เอาเริ่มก่อน ฉันก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเล่นเนี่ย Y Y ได้สูงสุดหมุนห้าครั้งติดเหรอ เออ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน สามแหละ เพราะว่าถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย มันคือใช้ Y แค่สามตัวเข้าฟรีเกม เสียดาย อย่าฟรีนะ อย่าฟรีเกลือนะ ดูดิ จะหมดแล้วยังไม่ได้เลยเลย เฮ้ย พันสองเลย โอ้โห ทีเดียวสุดจัด ไอ้ สองพันกว่า บ้าไปแล้ว อ้าวเฮ้ย โอ้โห ได้คูณสิบสอง โอ้โห นัดเดียวเท่านั้นน่ะ กำไร สี่พันห้าร้อย แตก สี่พันห้าร้อย ดิ โอ้โห อย่างไวอะ ไม่เลว ไม่เลว อันนี้ไม่ใช่ไก่ต้มแล้วเพื่อนๆ ไปแก้ ต้องไป ต้องไป เขาเรียกว่าต้องไป แก้ชื่อให้เขาแล้ว เขาไม่ใช่เกมไก่ต้มแล้ว เขาแตกร้อยเท่าอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะ ในฟรีเกม เออ ยังพอได้ไปต่ออีกนิด เอา ได้มาอีกห้าร้อย แตกร้อยกว่าเท่านะจ๊ะ สำหรับ free spin แรกเก็บมา ห้าพัน บาท ถือว่าโอเค ไม่เลวร้าย ไม่น่าเกลียด ถ้าแตกเกินร้อยเท่าสำหรับ พี จี นะตอนนี้ ถือว่าโอเคแล้ว จริงๆมันก็ไม่โอเคถ้าเทียบกับเมื่อก่อน แต่ว่าก็โอเคแล้วสำหรับณปัจจุบันนี้นะจ๊ะ ก็คือแตกร้อยขึ้น ร้อยเท่าขึ้นไป อะ ยังลุ้นกันต่อ โอ๊ย เราพูดผิด ใน ใน ในการหมุนปกติมันจะมีตัวคูณให้ด้วย แล้วก็มีตัว Y มีตัว Y เต็มที่ให้เนี่ย ห้า ห้าครั้ง ติด เออ ถือว่าโอเค ตัวฟีเจอร์เกมก็โอเคนะ เนี่ย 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 ในฟรีเกมมันให้สูงสุดแค่ ในการหมุนปกติ ในรอบการหมุนปกติมันให้สูงสุด max แค่ที่สาม Y มั้ง แต่ว่าถ้าในฟรีเกมเนี่ยให้ max ที่ห้า อืม แล้วก็มีตัวคูณให้ เออ ฉันพูดผิด ฉันขออภัย ฉันขอแก้ข่าวข้อมูลที่พูดไปเมื่อสักครู่นะจ๊ะ เอาเข้าเลย เอาอีกเลย ชอบ ชอบของฟรี scatter มา ไม่มาจ้า เอา scatter มาให้ลุ้น มาให้ลุ้นก็ลุ้นสิจ้ารออะไรก็เข้าสิจ้า อย่าได้ทำแค่ผ่านไป ไอตอนหมุนเร็วเราเห็นมันมาเยอะมากเลยนะแต่พอมันหยุดแล้วมันไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะงงว่ะ เปลี่ยนเบ็ดหน่อยจ้า มีกำทุนเอ้ย มีทุนมีกำไรมาต่อทุนแล้วก็ขอเบ็ดลองดูเบ็ดเล็กๆน้อยๆคูณสอง
คอมโบไปยาวๆไปยาวจ้าได้แค่นี้เลยจ้า
เออ เอาอีก ได้ดีใจอยู่ไม่นาน ข้อทำลายความดีใจฉันจนจบสิ้น วัดสั้น เห็นเห็นตีนไก่เมื่อกี้นึกถึงซูเปอร์อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นึกถึงซูเปอร์ตีนไก่มากเลยเพื่อนๆใคร ใครชอบแท้ตีนไก่บ้าง ดูอันนี้แล้วแบบอดไม่ได้เลย หลังจากเล่นอันนี้เสร็จจะต้องไปสั่งซูเปอร์ตีนไก่กินสักถ้วยหนึ่งแน่นอนมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน <sighs> ขยันจริงๆอะ auto หน่อย auto ล้างหน้าเกมหน่อยจ้า เคมาสิบ ไอตีนไก่เนี่ยที่เป็นสามนิ้วอะ อันนี้คือไม่ใช่เกมเนี่ยไม่ใช่สลิมแน่นอน <laughs> อุ๊ยพูดอะไรลงไป ไม่ดีไม่ดี เราเราเล่นเกมกันเพื่อความสนุกสนานนะจะไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกอ้าว เออใช้แค่สี่ใช้แค่สาม free spin เราก็ไม่ได้ไปอ่านเนาะไอ้ที่มันขึ้นสไลด์ให้ตรงข้างล่างเนี่ยตัวข้อความเลื่อนเนี่ยเออก็ไปนั่งเทียนคิดเองเออเองเอาอยู่นั่นแหละ กว่าจะสังเกตอะไรได้อย่างครบถ้วนก็ เข้าฟรีไปแล้วหนึ่งเกม วายโอ้ยเสียดายแถวสองไม่มา เค คูณสองคูณไม่มา เป็นไปอย่างแบบว่างงๆนิดนึง อุ้ย มีข้อความขึ้นมาเล็กน้อยนะจ๊ะ ต้องขออภัย โอ้ยเมื่อกี้คำว่าอะไรเพื่อนๆมันอาจจะเป็นคำที่แบบน่ากลัวหน่อยนะ หอคิดแตก โอ้ยเสียดายแด้ อุ้ย ขอเต็มจอเป็นบุญตาหน่อยเร็ว เกมนี้เป็นเกมสายของนักพนันโดยแท้ เพราะว่าเห็นกระเป๋าเงินไหม กระเป๋าเงินแบบว่าวางเดิมพันไก่ชน ใส่แหวนทองนะจ๊ะ ใส่ครบทุกนิ้วด้วย แล้วก็มีสร้อยข้อมือด้วย เอา เอาสิ ลดเบ็ดหน่อยดีกว่า บางทีเบ็ดแปดสิบมันอั้นอะ เราไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่อยากให้เราได้ฟรีตอนเราเบ็ดสูงก็ได้ แต่ว่าก็สลับสลับไปก่อน หลอกๆเกมไปดู ใครจะโดนหลอกใครกันแน่ เดี๋ยวได้รู้จริงหรือเปล่า อุ้ย คูณอีก ขอออโต้ล้างหน้าเกมอีกสักสิบนาทีค่ะ อุ้ย อุ้ย คูณสองแล้ว คอมโบยาว ไม่รู้จะคาดหวังอะไรเนาะ ก็พูด พูดให้ความหวังตัวเองไปก่อน อะไรนี่ ตอนต้นต้นเกมยังดูโอเคอยู่เลย แตกมาให้ตั้ง ห้าพัน ตอนนี้คือเงียบ อ้า พูดยังไม่ทันขาดคำรู้ว่าบ่นแหละ ก็เลยเข้าให้ เอ้า มาดูซะหน่อย ลงเลยจ้า ไวลงเลยจ้า ลงจ้า มาจ้า โอ้โห คูณสี่คูณหกสิคะท่านผู้ชม เอาอีก อย่าให้น้อยหน้า ตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นทีละสองนะจ๊ะ งามซะ ยังเหลืออีกห้ายังลุ้นได้อีก นั่นแหละ คูณสิบ เออ โอ้โห มาเต็มแบบนี้ก็ชอบสิคะ โอ้โห ตัวแพงเข้า โอ้ย ไปอีก นั่นแหละ รอบนี้อาจจะได้ ห้าพัน เท่ารอบแรกมั้งเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้เลย สามพันหรอ เธอจะเอาแบบนั้นหรอ เธอจะให้ฉันแค่สามพัน เออ เอาอีก ไม่มาแล้วอะจบแล้ว รอบนี้กากกว่านะ ได้สามพันห้า ไม่ถึงร้อยเท่า โอเค ก็ยังช่วยมาต่อกำไรได้อีกนิดนึง จะได้มีแรงปั่นต่อ ช้าๆได้พระเล่มงามนะจ๊ะ ยัง ยังปั่นต่อบอกแล้วว่าวันนี้เอาทุนมาเยอะ กะว่าถ้าจะเกลือก็เกลือให้เต็มที่เลย ฉันมีทุนพอที่จะเอาคืน อ่ะ ฉันเล่นได้นานพอ แต่ถ้าว่าแบบหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วไม่ได้เลยเลยเงี้ย ก็คือเหนื่อยเนาะ เสียเวลาเนาะ ก็เปลี่ยนเกมเถอะ บอกตัวเองขอเวลาหน่อย เอาล้างหน้าเกมอีกสักรอบ เขาบอกว่าล้างหน้าเกม ไม่รู้ว่าล้างจริงหรือไม่ล้างนะ เวลากดออโต้แบบเนี้ย เราก็ไม่พิสูจน์ไม่ได้อะ เราก็ไม่รู้อะเนาะ เราก็พูดให้มันแบบดูมี ดูแบบว่า เออ มันก็ได้ทำอะไรดีกว่า ทำไม่ได้ทำอะไรมากกว่า จะว่าไปเฮ้ย เอาเก้า ไม่เข้าอ่ะ เอ ก็ไม่เข้าเฮ้อ กลับมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่าเดิมมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม มันจะมี Party Hard ไหม ฉันรอ Party Hard อยู่ คุณไปเลย อุ้ย ได้ตัวนี้แพง ถึงมีทุนเยอะก็ไม่จำเป็นต้องไปเบ็ดสูงนะเพื่อนๆ เบ็ด ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้ก็ได้ จะได้ จะได้มีโอกาสเล่นได้นานๆหน่อย เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะแตกตั้งแต่ต้นเกมหรือมันจะไปแตกตอนไหน แต่ถ้าเรายิ่งมีเงินเยอะเราก็มีโอกาสที่จะเล่นได้นานขึ้น อยู่ในเกมได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะกลับมาแตกเนี่ย มันก็มีมากพอที่จะให้มันได้แตกนะ อืม บางคนเอาทุนมาน้อยแต่ว่าไปไม่ถึงไง ไปไม่ถึงตอนที่มันจะจ่ายไง เอ้า มันจะเข้า free spin รอบที่สามไหม เราต้องให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจกันและกัน เข้า free spin อันที่สามไหม เข้าเถอะ มารอตั้งแต่แถวสองแล้วก็แบบ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็ไม่เข้า คอยดูนะ มีแค่สี่ช่องมันจะลงให้ไหม ทำฉันตื่นเต้นแต่ว่าก็ไม่ให้อะไรฉัน เชอะ เอาดีๆ เอาดีๆ ไหลๆไป ไหลได้อีก ไม่ได้แล้ว มันบอกมันไหลไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้แหละ อืม เอาไงต่อดีอะ คุณคริส เอ้า ยังได้ต่อ ยังได้ มาได้ เอาที่ไหนมาได้แล้ว มาไหม เอ้ย กำไรเพิ่งจะได้มาหกพันเอง อืม เกมมัน ช่วงหวือหวาน้อยจังวะ หรือเราเล่นไม่หวือหวาเอง หวือหวือหวาต้องเบ็ดแบบพันอย่างนี้ใช่ไหม หมดภายในห้าวินะจ๊ะ เอาไงดี คิดกันชีวิตก่อน คิดอะไรไม่ออกก็ล้างหน้าเกมไปเหมือนเดิม ออโต้สิบที ปุ๊บ ปุ๊บ อืม ต่อต่อ เออ มาตั้งแต่แถวสองแบบนี้ ก็ลุ้นไปสิคะ ที่รอบเดิม ไม่เข้าอะ ดูทรงแล้ว มาทรงนี้ ไม่ค่อยเข้าทุกที เอลง ไม่ลง จืด จืด เออ โมโห เอาสิ ถ้าเบ็ดร้อยยี่สิบอะ จะเข้าฟรีให้ไหม ล้างหน้าเกมอีกรอบหนึ่ง ตามธรรมเนียม ที่คุณเคย ของใครก็ไม่รู้ เอาดิ มาดิ แน่จริงก็เข้าดิ เบ็ดร้อยยี่สิบบักก้าเป้า อีหลอบเด้อมาตั้งแต่แถวสองสองตัวเนี่ยไม่เข้าให้หรอก น่ะ เห็นปะ ลุ้นฟรีอะ อันนี้ไม่แน่ อันนี้มาแถวสามอาจจะไม่แน่ มันท้อเหลือเกินพี่ชาย อุ้ย ไม่มาจ้ะ การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว <laughs> ทนงทวยคงควรคอย ฉันควรคอย ไม่เกิดอะไรขึ้นจ้า แต่ยังรักษาทุนไว้ได้อยู่นะ แต่กำไรไม่เยอะอะ กำไรสามพันอะ เราจะไม่เอาเข้านี้หรอกกำไรสามพัน ถ้าไม่หมดตัว ก็ต้องรวยเท่านั้น <laughs> คือสโลแกนของข้าพเจ้า ไม่หมดไม่เลิก ไม่รวยไม่หยุด แต่ จะไปก็ต้องไปให้สุดเนาะ ต้องเอาให้สุดสักทางอะ ไม่เป็นยาจกก็เป็นเศรษฐีไปเลย จริงจังมากอะ คิดอะไรไม่ออกก็ไปออโต้สิบที เอ้ย ไม่แน่ ลงมาเถิด มีช่องให้ลง เฮ้ย ไม่ได้ยี่สิบก็ฟรี ไม่ได้ยี่สิบก็ฟรี เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย หวาดเสียวอะ หลักร้อยเข้าฟรีนี่หวาดเสียวทุกเกม ทุกครั้ง <laughs> ว้าว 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 อ่า ละหนึ่ง แล้วก็จบ ไม่คอมโบให้เลย เอ้า มาดิ ไม่มา เฮ้ย เหลือแค่สองที จะได้อะไรบ้างไหมเนี่ย ฉันจะได้อะไรบ้างไหมเนี่ย อ้า สามพันหก คิวลง โอ้ย เหนื่อยแท้ แตกอย่างกับสี่บาท แตกอย่างกับสี่สิบ เด็กทีนึง จบนะจ๊ะ เบ็ดสี่สิบบาทยังได้คุ้มกว่า แบบเปรียบเทียบแล้วอะ คือนี่เบ็ดตั้งร้อยยี่สิบกับสี่สิบมันห่างกันเยอะมากนะเพื่อน หัวจะปวดจ้า ก็ต้องเอาใช่ไหม ได้แค่นี้ก็ต้องเอาใช่ไหม เฮ้ย ไหลวะ เข้าปะ ซ่อมแล้ว เอา เข้ามา ซ่อมหน่อย แก้ตัวรอบที่แล้วหน่อยเร็ว ยังมีช่องให้ลอง อ้า เจอไก่ตัวขาว แตกมัน ทำมือนอก อยากได้แตกในด้วยอ่ะ ยังได้ไปต่อ ถ้าเคมาหน้าก็ได้ไปต่อ แต่ scatter ลงก็ได้นะ มีช่องให้ลงนะ ตั้งสามช่อง ปาโท เออ เท่านี้แหละ แตกนอกเอา แตกนอกเป็นหมื่น แต่อย่าลืมว่าเรามาทุนสูงนะวันเนี้ย สองหมื่นกว่านะทุนเรา แต่ถ้ามันจะได้กำไรเท่าตัวก็ ก็รักษามันไว้เถิด <laughs> สองหมื่นก็ไม่ใช่เงินน้อยนะจ๊ะ ไปจ้า บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม YouTube Channel ช่อง พี จี ราชินีสล็อตตัวแม่มาเอง และทางเราก็ยังมีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะ ไปกดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ